สบายสไตล์ส้มจี๊ดค่ะ วันนี้นะคะส้มจะมาทำขนมที่ขายดีที่สุดของร้านส้มนะคะ ก็คือชิฟฟ่อนกล้วยหอมนั่นเองนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ ส่วนประกอบส่วนผสมก็ง่ายๆเลยค่ะ นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ สูตรนี้ขายดีจริงๆค่ะ นุ่มฟูหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไข่แดง 4 ฟองแล้วก็ไข่ไก่ทั้งฟองอีก 1 ฟองนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลทราย 35 กรัม ส่วนนี้นะคะจะเป็นกล้วยหอม 140 กรัม นมสดรสจืด 40 กรัมปั่นรวมกันค่ะ น้ำมันพืช 50 กรัมค่ะ ส้มจะใส่กลิ่นใบเตยครีมเพิ่มความหอม แล้วก็ลดกลิ่นไข่ไปด้วยนะคะ 1 ฝาค่ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชา คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ สูตรนี้รับรองความนุ่มความหอมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะร่อนแป้ง 70 กรัม แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะลงไป แป้งจะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะที่ส้มใช้นะคะ ดาวฟ้าค่ะ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ผสมค่ะ จนกว่าจะไม่มีเม็ดแป้งนะคะ ให้เม็ดแป้งละลายเข้ากับส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ส่วนแรกนี้ก็เน้นให้เข้ากันดีค่ะ ปาดขอบอ่างเพื่อเก็บรายละเอียดด้านบนขอบอ่างค่ะ จากนั้นก็พักไว้เราจะมาตีเมอแรงกันค่ะ เมอแรงก็จะเป็นไข่ขาวนะคะ 4 ฟองค่ะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบ จากนั้นนะคะเราจะใส่ cream of tartar ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ใครไม่มี cream of tartar ก็ใส่น้ำมะนาวจำนวนเท่ากันได้ค่ะ คือครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะตีส่วนผสมให้เป็นฟองละเอียดค่ะ เมื่อฟองละเอียดแล้วนะคะ ก็จะเติมน้ำตาลทรายส่วนแรกค่ะ น้ำตาลทรายในส่วนนี้ก็ทั้งหมด 35 กรัมเท่ากันกับส่วนแรกค่ะ เติมน้ำตาลทรายอาจจะแบ่งใส่เป็น 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งได้ค่ะ ตีจนกว่าน้ำตาลทรายละเอียด ผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ขาวค่ะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ครั้งที่ 2 ส้มจะแบ่งใส่เป็น 3 ครั้งค่ะ สูตรนี้ส้มนำไปขายที่ที่ทำงานนะคะ ขายดีมากเลย ลูกค้าติดใจในความนุ่มความหอมค่ะ ชิฟฟ่อนรับประทานง่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตีไปจนกว่าเราพอใจนี่เลยค่ะ ตั้งยอดแล้ว ก็ใช้ได้ นำส่วนผสมของไข่ขาว ลงไปในอ่างส่วนผสมในขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ อาจจะแบ่งเป็น 3 ครั้งได้นะคะ หรือว่าใส่ครั้งเดียวกันเหมือนส้มได้เลย จากนั้นก็ตะล่อมให้เข้ากันดีค่ะ ในช่วงนี้เปิดเตาไว้รอนะคะ ไฟที่ 170 องศาค่ะ เราจะใช้เวลาอบประมาณ 20 นาที หรืออาจจะคอยสังเกตดูสีขนมของเรานะคะ ว่าได้ที่หรือยัง เช็คสุกด้วยการนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไป ถ้าไม่มีส่วนผสม ติดขึ้นมาในไม้ก็แปลว่าสุกดีค่ะ ส้มใช้ถาด 9x9 นะคะ รองด้วยกระดาษไขรองอบค่ะ เทส่วนผสมของเราลงไปเลย ถาดนี้นะคะ ส้มจะตัดได้ 12 ชิ้นนะคะ เทส่วนผสมลงไปเราก็จะปาดให้หน้าเขาเรียบเนียน ใช้ไม้พายของเรานะคะ เกลี่ยส่วนผสม เพื่อไล่ฟองหยาบๆออกไปด้วยนะคะ กรีดไปกรีดมาแบบนี้ค่ะ ไล่ฟองอากาศใหญ่ๆ ให้หมดไปนะคะ ส้มจะแต่งหน้านะคะ โรยด้วยงาดำงาขาว เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ งายังไม่คั่วนะคะ เป็นงาสดๆเลยค่ะ เมล็ดงาดำ เมล็ดงาขาวค่ะ โรยลงไปเพิ่มสีสัน กระแทกพิมพ์สัก 2-3 ครั้ง แล้วก็นำเข้าอบ เรียบร้อยแล้วค่ะ สุกออกมาแล้วก็แทกพิมพ์นะคะ เพื่อให้ขนมของเราอยู่ทรงดี จากนั้นก็ใช้มีดหรือว่า พลาสติกพายแบบส้มนะคะ ก็กรีดๆตรงขอบนะคะ ออกง่ายนะคะ เพราะว่าเราใช้กระดาษไขรองอบผ้าขาวบางค่ะ ทับลงไปแล้วก็ตะแกรง คว่ำค่ะ คว่ำเขาออกมาตอนร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ เอากระดาษไขรองอบของเราออกค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จนเย็นสนิท ค่อยๆลอกกระดาษไขออกค่ะ ถ้าทำแรงนะคะ ขนมของเราอาจจะหลุดออกมา เพราะว่าเขานุ่มมากค่ะ หอมกรุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ เราจะทิ้งไว้จนเย็นสนิท ค่ะ ขนมของส้มนะคะ ก็อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส้มได้ทิ้งไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาขนมที่เย็นแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ ชิฟฟ่อนกล้วยหอม หอมหอมนุ่มๆฟูๆดูความหนาของขนมค่ะ โอ้โห นะคะ นุ่มฟูหอมน่ารับประทานมากๆเลย เสร็จแล้วทำง่ายๆเลยนะคะทำตามวิธีที่ส้มบอกนะคะ รับรองนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อบที่ไฟ 170 องศานะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ อบแบบรองน้ำนะคะ รองน้ำก็คือการนำน้ำนะคะ ใส่ภาชนะเล็กๆนะคะ เข้าไปวางในเตาอบนะคะ ก็ให้เขาเกิดความนุ่มฉ่ำมากขึ้นนะคะ ไม่แห้งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เม้นมาพูดคุยกันได้นะคะ ส้มก็จะตามไปเป็นกำลังใจให้กับทุกๆบ้านทุกๆช่องเช่นเดียวกันค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย